ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้มาพบกับการรีวิวสินค้าของเรานะครับก็แน่นอนนะครับ กีตาร์ที่เราจะนำมารีวิวนะครับก็ที่เราถืออยู่2คนนี้นะครับผม
อืม อืม
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยว ขอให้อาจารย์มิกนะครับช่วยแนะนำ ตัวเองก่อนละกันนะครับว่าชื่ออะไรนะแล้วก็มีผลงานอะไรบ้างนะครับฝากได้ครับ
ครับ ได้ครับครับผมก็ชวพลรัตนพิภพนะครับ ชื่อเล่นชื่อมิกครับก็ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนกีตาร์แล้วก็เล่นอยู่วง Young Man and the Sea ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นวงทำเพลงเองนะครับเล่นเองนะครับก็คือ เป็นวงที่ได้รับความนิยมเริ่มได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับตอนนี้
ครับ
นะครับผมก็วันนี้ร้านเราเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้อาจารย์มิกมาช่วยรีวิวสินค้าให้นะครับผม
ขอบคุณมากครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือเริ่มตัวนี้เลยนะครับผมตัวที่อาจารย์มิกถืออยู่นะครับก็คือรุ่น ACES 31 นะครับตัว
อืม
31เนี่ย จะมีทั้งหมด2สีนะครับตอนนี้นะครับก็คือตัวสีแดงที่คุณมิกอาจารย์มิกถืออยู่นะครับแล้วก็ตัวสี ivory ด้านข้างนั้นนะฮะ
อ่าครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์มิกสัมผัสแรกเลยที่จากลงรถมาปุ๊บเนี่ยเข้ามาหยิบกีตาร์พร้อมรีวิวเลยเนี่ยเป็นไงบ้างฮะ
จริงชอบที่น้ำหนักเขาครับ
อย่างแรกคือน้ำหนักนะครับผม
อ่า ใช่ครับเหมือนเขาดูทำน้ำหนักมาเท่าที่จับมาน้ำหนักพอๆใกล้ๆกันหมดเลยครับ
ใกล้ๆกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็คอ เล่นง่ายครับเหมือนเป็น C shape ที่บางนิดหนึ่งแต่ก็โอเคนะครับ
ครับ นะครับอันนี้คือสัมผัสแรกนะฮะ
ครับ
ที่เล่นนะครับเดี๋ยวผมพูดสเปค นะครับผมตัวสำหรับตัว ACES 31นะครับก็คือตัว body นะครับเป็นไม้ poplar นะครับผมคอเป็นไม้เมเปิล นะฮะ fingerboard เป็นไม้ จาโตบะนะครับผมแล้วก็ fret ตัวนี้เป็น fret medium นะครับผม
อืม
สำหรับตัวนี้นะครับ ACES 31นะครับ ภาคขยายเขาเนี่ยจะเป็นตัว single coil 3ตัว นะครับผมแล้วก็ตัว bridge ตัวนี้เป็น bridge แบบโยกไว้ได้เป็น fixed bridge
อ่า fix เลยครับ
นะครับผมก็ดูแล้วรูปทรงก็เหมือน <coughs> ACES ที่เป็นรุ่นใหญ่ ที่มาก่อนหน้านี้นะครับผม ก็เดี๋ยว จุดเด่นอีกจุดหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ
อืม
Dynamic Switch Super Switch นะฮะ ครับผมตัวนี้จุดเด่นยังไงนะครับเดี๋ยวลองให้ครูมิก สาธิต
อืมครับ
การเล่นแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือการทำงานของเขานะฮะผมอธิบายเลยนะครับผมถ้าเรา กดลงมาเนี่ยคือปิดสวิตช์นะครับ ถ้าเรากดขึ้นคือ on switch นะฮะเราปิดก่อนนะครับอธิบายก่อนแล้วกันนะครับก็คือเราปิดตัวสวิตช์เนี่ย
ครับ
การทำงานก็คือการปรับเนี่ยก็คือทั่วไปก็คือปรับแบบparallel ต่อตรงสำหรับตัว pick up ปกติ3ตัวแก๊กสวิตช์นี้จะมี5ทางนะครับผม ทีนี้ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูเจ้าตัวสวิตช์เนี่ยมีจุดเด่นยังไงนะครับ เชิญครับคุณมิก
อืมครับ
ปรับไปที่แก๊กแรกก่อนแล้วกันนะฮะสวิตช์ตัวแรกกับตัว
อืมครับ
on กับ off แล้วกัน
ครับ
นะครับลองดูครับ
อ่า อืมครับ
นะครับ feeling ก็คือถ้าเรากด off เนี่ยก็คือจะเป็นตัว single coil ตัวเดียวนะครับถ้าเราปรับขึ้นมาเนี่ยจะเหมือนต่อเป็น humbucking 2ตัวแบบserial connect
อ๋อ
นะครับจุดเด่นก็คือประมาณนี้ตัวนี้จุดเด่นก็คือเปลี่ยนเสียงได้ทั้งหมด8เสียง
อืมครับ
ปกติ5นะครับแล้วก็ตัวสวิตช์ตัวนี้ทำได้3เสียง เราดูจุดเด่นที่สำคัญที่คุณ
อืม
อยากจะ present แล้วกันนะครับสำหรับตัวสวิตช์ตัวนี้คือการทำงานตัวปิกอัพตัวนี้แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ อ่าครับ ครับ
on กับ off เนี่ยคุณมิกลองสาธิตดูครับ
ได้ครับ อันนี้คือใช้เป็นตัว bridge ครับ ก็จะมีความเป็น
ตัวนี้เรา off อยู่แล้วกัน off
เป็น off อยู่ครับ
ครับลองดูครับ
อันนี้ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ single coil เหมือนย่าน low แบบว่าให้ความรู้สึกเหมือน humbucker ครับ ยิ่งถ้าใช้กับพวก overdrive อันนี้ก็จะได้ color แบบเหมือน single coil ปกติ อ่า ย่าน low มา อืม
ก็คือเป็นไงครับความรู้สึกที่ได้สัมผัสตัว
ผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาน่าสนใจครับ คือถึงจะหน้าตาเป็น single coil แต่ว่า
ครับ
ด้วยสวิตช์เนี่ยมันทำให้ฟังก์ชันของ single coil มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
มันเหมือนกับว่าได้เป็น sound แบบว่า humbucker มา
ขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ถ้าพูดเรื่องของการใช้งานจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์มิ
ใช่ครับ อืม ก็หลายคนที่อาจจะรู้สึกว่า
ครับ
ถนัดในการเล่นทรง Strat แล้วแบบชอบ
ครับ
single coil แต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเล่นเพลงที่มันแบบเป็นร็อกขึ้นมาหน่อย
ครับ
ครับเราก็จะใช้สวิตช์เนี่ยสร้างความรู้สึกว่าจาก single coil เนี่ยให้มันหนาขึ้นให้มันมีย่าน low ครับ
ซึ่งกีตาร์ตัวนี้ตอบโจทย์และทำได้ดี
ครับ
สำหรับก็คือจุดเด่นก็คือเป็น super Strat นะครับให้เล่นได้
อืม
มีความหลากหลายเล่นได้ทุกแนวที่อาจารย์บอกนะฮะผม
ครับ
single coil ก็ได้หรือว่าจะทำเป็นเสียงแบบ humbucker ก็ได้ด้วย
อืม
นะครับ ก็คือตัวนี้ยังไงก็แนะนำไปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่อง ราคา นะครับก็อยู่ประมาณสักหมื่นต้นๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับน้องๆเล่นได้นะครับ
ครับ อืม
ผู้หญิงที่มือเล็กๆก็สามารถเล่นได้สบายๆนะครับหรือว่าจะเป็นระดับมืออาชีพก็สามารถ เล่นได้ปกติเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับ ACES 31 นะครับรุ่นนี้นะครับอ่ะ
ครับ
ครับก็เดี๋ยวตัวต่อไปเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งของเขานะครับที่เข้ามาคู่กันแล้วกันนะครับผม
อืมครับผม โอเคครับ
ครับผม เริ่มต้นเดี๋ยวผมถามก่อนแล้วกันนะครับว่าสัมผัสแรกเหมือนกับตัว 31ไหมครับ
จริงๆคอแล้วก็น้ำหนักทุกอย่างก็แทบเหมือนกันเลยครับ
ครับ เหมือนกันใกล้เคียงกันนะครับสำหรับตัว
ครับ
40 นะครับตัว 40 เนี่ย ผมเริ่มเลยแล้วกันนะ 40ACES 40 จะมี
ครับ
3 สี นะฮะคือจะมีสีที่คุณอาจารย์มิกถืออยู่
อืม อืมครับอ่าลองดู
นะครับ แล้วก็จะมีสีดำข้างๆผมนะฮะ แล้วก็จะเป็นสีตัวนี้นะครับ
อืม
นะครับตัวนี้มี 3 สี นะครับ พูดเรื่องสเปค body คอเนี่ยจะเหมือนตัว 31 ทั้งหมดนะครับที่พูดไปแล้วแตกต่างกันที่ตรงปิกอัพ ตัวรับสัญญาณเสียงนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็น single coil single coil แล้วก็ humbucking นะครับผม ตัวนี้ที่แตกต่างจุดหนึ่งก็คือการเปลี่ยนเสียงนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนเสียงได้ทั้งหมด9เสียง9เสียงเลยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มตัวนี้จะเป็น
อืม
bridge แบบที่มีคันโยกมาให้นะฮะคันโยกแบบวินเทจสามารถ
อืม
โยกได้นะครับตัว
ครับ
31 จะไม่มีคันโยก40 จะมีคันโยกมาให้นะครับผม
อ่า
โอเคนะครับก็ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่เสียงละกันนะครับผม
ครับ
ให้คุณมีสาธิตเลยนะครับก็คือปิดสวิตช์ off ไว้นะครับแล้วก็เริ่มต้นที่ตัว
อ่าที่เน็กนะครับ
ครับ ก็คือ สวิตช์ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น single coil เหมือนเดิมนะครับปรับแก๊กที่2ก็จะเป็นตัวคู่นี้ละ
เป็น single coil ครับ อ่า
ครับ
อ่า
นะครับผม ก็ตัวก็เหมือนกันนะครับตัวที่3ก็เป็นตัวนี้นะครับตัวที่4คือเราพูดถึงการปรับทั่วไปนะครับผม
ครับการทำงานเหมือนกัน อืมครับ
ตัวที่4ก็เป็นตัวนี้คู่นี้นะครับ
ครับ
ตัวที่5เป็น humbucking
อืมครับ
นะครับทีนี้ว่าเราลองon switch
อืมครับ
นะครับเปรียบเทียบกันละกันนะครับตัว on switch นะครับกับความแตกต่างกันละกันนะครับ
อ๋อ ครับ
คุณลอง on เลยครับผม
อ่า ก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนแบบว่าได้ความแบบหนาขึ้นนิดนึงนะครับ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นโทน single coil ครับที่แบบที่เราคุ้นเคย อืมครับ
คือเรา on สวิตช์ปุ๊บเนี่ยมันจะสองตัวนี้จะทำงาน
ครับ
นะครับคือต่อแบบ serial connect ครับต่อแบบกลม
อ่าครับ
นะครับซึ่งถ้าเรา off เนี่ยมันจะเป็น single coil ตัวเดียว เรา on ปุ๊บจะเป็น2ตัวนะครับ ต่อไปนะครับแก๊กที่2ลองดูครับ
ครับ
on กับ off
อืมครับ
นะครับข้อแตกต่างนะครับถ้าเรา off เนี่ยจะเป็น2ตัวนี้ปกตินะครับทีนี้พอเรา on ปุ๊บเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้นะฮะ
อืมครับ อ๋อ
ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ ของจุดเด่นของตัว AC นะครับในการเล่นซึ่งอาจารย์เสียงก็มีความแตกต่าง
อ่า อันนี้เหมือนตัว อ๋อครับอันนี้ ชัดเหมือนกันนะครับเหมือนตัวรุ่นพี่เขาเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ใช่
ดีไซน์ wiring แบบของ Ibanez อืมโอเคครับ
นะครับ ตัวที่3
อืม
ปึ๊บ
อันนี้ off อยู่นะครับ
off อยู่นะครับ
อืม
นะครับถ้าเราตอนแรกถ้าเรา off เนี่ยปุ๊บตัวนี้ทำงานตัวเดียวนะครับพอเรา
ครับ
on ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้กับคู่นี้ทำงานเลยพร้อมกัน
อ๋อ
เพราะนั้นเสียงมวลเสียงเนี่ยมันจะเยอะเลยตัวเมื่อกี้ที่
ครับ อืม
อาจารย์เล่นเมื่อกี้นะอาจารย์รู้สึกได้นะครับ
ครับ รู้สึกได้ครับ
ความแตกต่างเลยนะครับ หนาขึ้นเสียงพุ่งขึ้นมาเยอะ
อืม คือมันเปิดใช้การทำงานสามตัวอ๋อ
นะครับ หมดเลยสองตัวนี้ต่อแบบกลมตัวนี้ก็คือต่อแบบ parallel ต่อตรงมาก็คือใช้ทั้งหมด3
ครับ อืม
ตัวเลยพิกอัพสำหรับแก๊กที่3กับ
ครับ
on switch นะฮะ
อืมครับ
นะครับแล้วก็อาจารย์ลองดูครับแก๊กที่4ปึ๊บ
ครับ อืม กลับมาเปิดนะครับ
สังเกตว่าถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยเสียงจะบางลง
อืมครับ
บางลงเพราะว่าทำงานแค่ตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ
นะครับซึ่งถ้าเราปิดปกติมันจะเป็นคู่นี้ทำงาน
ครับ ผสมครับ
ผสมต่อตรง parallel ทั่วไป
อืมครับ
นะครับส่วนแก๊กสุดท้ายก็คือเป็นปกติ
ครับ
ตัวนี้ทำงานตัวเดียวนะครับซึ่งตัว 40 ก็คือสรุปว่าเป็นเสียงได้ทั้งหมด9เสียง
อืมครับ
ปกติ 5นะครับก็คือต่อแบบSerial Connect อีก 4นะครับผม
อืม
ก็ เป็นไงบ้างครับอาจารย์สำหรับรุ่นนี้กับตัว31ความรู้สึกในการเป็นเสียง
จริงๆ ผมรู้สึกว่าเขาก็ออกแบบมาดีนะครับเหมือนกับว่าสองตัวเนี้ยมันจะมีมุมที่เราสามารถปรับให้มันได้คล้ายกันได้ด้วยอะครับใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อย่างบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า humbucker เราอาจจะไม่ได้อยากใช้ ตำแหน่งนี้เราก็ปรับให้มันเหมือนเป็น single coil
Single coil ได้เป็นคือเป็น sing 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 สามตัวได้เลย
ก็ได้ครับ ใช่ครับ
นะครับสามารถเล่นได้เป็น sing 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 สามตัวก็ได้
อืม ครับ
นะครับหรือว่าอยากจะได้ทำเต็มๆในการใช้งานจริงนะ
อืมครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้มันจะรองรับมาค่อนข้างดี
ใช่ครับ
นะครับเรื่องของคอเรื่องอะไรก็ทุกอย่างอาจารย์เป็นยังไงบ้างฮะ
จริงก็
ก็ยังเหมือนตัว31ไหมฮะ
เหมือนเลยครับ
ยังเหมือนกัน
คอก็รู้สึกว่าเหมือนกันทุกอย่างเลยฮะ เล่นง่ายครับ
แล้วก็เรื่องของสีอาจารย์ลองดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ สีสัน
โอ้
เห็นว่าวันนี้อาจารย์จะมา
<laughs> ครับ
<laughs> แอบมองไว้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับก็มีแอบดูไว้อยู่เลยครับ
ครับผม
ครับ
เล็งๆประมาณไหนไว้อาจารย์สีออกพาสเทล
คือตอนแรกดูในรูปก็
ครับ ครับ
คิดว่า โอเคครับอาจจะแบบสีแดงก็สวยดีแต่พอมาเห็นตัวจริงในวันนี้โหแบบ
ครับ ครับ
ดูสวยหมดเลยทุกตัวครับ
คือจริงๆถ้าให้เราดูกันเนี่ยสีมันสวยมากนะครับในการทำสีแล้วก็มีจุดเด่นมีพัสอะไรหลายๆอย่างมันลงตัวอยู่นะครับ
ใช่ครับ ครับ อืมครับ
มากๆ
เหมือนเป็นสีฟ้าที่ก็ไม่ได้เห็นทั่วไปเหมือนกันนะครับไม่ได้
เห็นได้น้อยเห็นได้น้อยนะครับเป็นสีเฉพาะ
ครับไม่ใช่ ฟ้าออกครับเหมือนสีฟ้าเป็นเฉพาะของเขาเหมือนกันนะครับ
นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้อาจารย์ลองตัวเนี้ยมันเป็นทำเนี่ยให้อาจารย์ทดสอบเสียง overdrive ให้หน่อยละกัน
อืมครับ
นะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับในการเล่น
ครับ
overdrive
โอเคครับอันนี้ผมใช้เป็น single coil ตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นสวิตช์นะครับ อ๋ออันนี้บรรยากาศรู้สึกเหมือนเป็นฮัมขึ้นมาเลย ครับ
เป็นทำเลย
กับ อันนี้ก็จะได้ความเป็นเหมือน Strat พอใช้เป็น auto switch ของเขา ก็จะได้บรรยากาศที่รู้สึกเหมือนแบบเป็นหนาขึ้นมานิดนึงครับเหมือนเป็นฮัมเลยอะครับ
นะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับก็คือ ACS ก็คือสามารถที่จะเล่นได้แบบผมจะพูดอะไรแบบกว้างแบบ
อืม อ่าครับ
มากๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ตั้งแต่แนวแบบหวานๆทั่วไปจนถึงแนว ร็อกป๊อปร็อกบลู
อืม
ก็สามารถทำได้เลยนะครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็กีตาร์ตัวเดียวเนี่ย คือเวลาเล่นสามารถเล่นที่ไหนก็ได้
อืมครับ
นะครับเล่นได้ทุกแนวกว้างๆนะครับก็คือจุดประสงค์เขาอยู่แล้วในการทำกีตาร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนสำคัญคือเรื่องของราคาด้วย
อืมครับ
นะครับก็ค่อนข้างประหยัดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ สุดท้ายก็เดี๋ยวผมฝากให้ อาจารย์มิกนะครับผมเล่นแบบ
อืม
ทดสอบแบบยาวๆแล้วกันนะฮะว่า
ได้ครับ
เป็นยังไงทั้ง clean ทั้ง overdrive
ครับ
เลยนะครับผม ครับผมลองไปดูเลยครับผม
อืม
ครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์มิก
ครับก็
หลังจากที่ได้ลองไปทั้ง2รุ่นแล้วนะครับผม
ครับส่วนตัวจริงๆก็ประทับใจนะครับในแง่ของแบบว่าความหลากหลายในการใช้งานยืดหยุ่นแล้วก็
ครับ ครับ
ผมว่าราคา โอเคด้วยครับ
ครับก็คือเข้าถึงได้ง่ายจับต้องได้ง่าย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผม ก็เดี๋ยวเราสรุป อีกทีนะครับผมสำหรับรุ่นที่เข้ามานะครับมี 2รุ่นนะครับก็คือรุ่นที่อาจารย์มิกถืออยู่นะครับ ACES
อืม ครับอืม
40 นะครับก็คือจะเป็น single coil
อืม
humbucker นะครับ
ครับ
จะมี3สี นะครับอาจารย์เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ
โอเคครับ
นะครับสีนี้นะครับแล้วก็สีดำแล้วก็สีตัวนี้นะครับผม
อืม
นะครับเป็น3สี นะครับอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นที่ผมถืออยู่นะครับเป็น ACES 31 นะครับที่เข้ามาตอนนี้มี2สี
ครับ
นะครับสีแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็ เป็นสี ivory ด้านข้างอาจารย์มิกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น single coil 3ตัวนะฮะ bridge เป็น flick bridge นะครับ ครับผม ก็ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะก็ สามารถที่จะจับจองสั่งซื้อได้หรือทดลองสินค้าได้ที่ ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราคงต้องลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่าครั้งหน้าเราจะมีสินค้า ตัวไหนมารีวิวต่อนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ